รีวิวการ์ดใหม่แวนไทย มุ่งมั่นสู่ฝันเป็นคนแรกมิจู deck ใหม่จาก Nation Lyrical Monasterio ที่มี text act ช่อง vanguard once per turn ถ้าในออเดอร์ของคุณ มีเตรียมพร้อมเสร็จสิ้นอยู่ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นเลือกการ์ดบนมือของคุณหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard หรือทิ้งการ์ดใบนั้น และอีกความสามารถหนึ่งกระสุนปืนใหญ่ auto ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast สองเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นและ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น ห้าพันจะจบการต่อสู้นั้น และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ deck glitter ก็คือตัว glitter เสียงร้องเพลงอันเขินอายโนคุโนะที่มี text auto ใน drop zone เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ order zone ของคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่มีโนคุโนะในชื่อการ์ด อยู่บนสนาม soul blast หนึ่ง call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard แถวหลังช่องกลาง ถ้าหากว่ามี สอง ตัวใน drop สามารถ call ได้แค่ใบเดียวเท่านั้น และ text glitter เมื่อ van เป็นมิจู auto ช่อง rear guard แถวหลังช่องกลาง เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณโจมตี ถ้าหากว่า vanguard คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ stand unit นี้ และสลับตำแหน่งกับ vanguard ของคุณ เมื่อจบ turn นั้น สลับตำแหน่ง unit นี้กับ unit นั้นกลับคืนที่เดิม เป็น deck สีชมพู deck ที่ สอง ที่เล่นกับเซตออเดอร์และเมื่อ deck สีชมพูเล่นกับเซตออเดอร์ใช่ พลังมันค่อนข้างจะรุนแรง และ deck นี้มีถึง สี่ wave ความเก่งอาจจะไม่เท่าแมวแต่มี drive check เยอะกว่าแมวแน่นอน และเป็น deck ที่ผลาญ soul ผลาญกองค่อนข้างจะเยอะกว่าชาวบ้านด้วย โดยการ์ดใบนี้นั้นสามารถหาได้จาก ดี แอล บี ที ศูนย์สาม